แค่ไหนอ่ะถึงได้พูดว่าตัวเองเคารพแบบนั้นผิดทุกข้อเลยจริงๆค่ะ
อืม ครับการกระทำสวนทางกับคำพูดทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็มีหลักฐานทั้งหมดเลยว่านอกเหนือจากอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลไม่ว่าจะเป็นกำลังพลทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะเอามาประชิดชายแดนอาวุธก็มีทั้งร้อยกว่านาย
โอ้โห
แน่นอน
อืม
น่าเห็นใจอยู่นะคะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวจะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะคะอยากจะถามคุณผู้ชมว่าเช้าๆเนี่ยการได้ดื่มกาแฟมันบูสต์ชีวิตคุณมากแค่ไหนได้สักแก้วหนึ่งนะกาแฟแก้วแดงๆหอมๆนะโอ้ยชื่นใจฟินทุกเช้าเลยนะคุณผู้ชมเนสกาแฟเรดคัพค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านกาแฟสำเร็จรูปยอดขายอันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทยวันนี้มีเรื่องดีๆมานำเสนอนะคะกับการเปิดแคมเปญใหม่ของเขาค่ะ
ดีงาม
เนสกาแฟเรดคัพเปิดแคมเปญใหม่เช้าดีๆแค่มีเนสกาแฟเรดคัพเนสกาแฟเรดคัพสานต่อความสำเร็จจากแคมเปญเรดคัพกับคุณเพื่อทุกวันที่ดีเปิดตัวแคมเปญใหม่เช้าดีๆแค่มีเนสกาแฟเรดคัพนะคะเพื่อตอกย้ำความสำคัญของกาแฟแก้วแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังบวกในทุกเช้าไฮไลท์กิจกรรมเนสกาแฟเรดสเปซเป็นคาเฟ่ในสวนสุดชิคที่ชวนให้ทุกท่านมาดื่มด่ำกับกาแฟแก้วโปรดค่ะพร้อมกับกิจกรรมรับรางวัลตลอดทั้งวันเลยมีเนสกาแฟรันด้วยปรากฏการณ์งานวิ่งครั้งแรกในไทยณสวนวชิระเบญจทัศน์เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2569 ซึ่งกระแสตอบรับดีเยี่ยมบัตรเนี่ยเต็มภายใน 47 นาทีโอ้โห ก็เป็นใครก็อยากจะวิ่งกับน้องก้าวอ่ะพรีเซนเตอร์หนุ่มนะคะน้องก้าวนพเก้านำทีมดาราสาย
อืม
healthy ร่วมกิจกรรมพร้อมกับโชว์ฝีมือบาริสต้าชงกาแฟแจกผู้ร่วมงานเจาะลึกรสชาติคุณภาพด้วยซึ่งเนสกาแฟเรดคัพนะคะโดดเด่นด้วยการผสมผสานเมล็ดกาแฟ2สายพันธุ์ค่ะก็มีทั้งอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าผ่านการเคี่ยวออกคั่วก่อนสิเนาะผ่านการคั่วอย่างเชี่ยวชาญจนมีกลิ่นหอมคุณผู้ชมแค่เอามาเติมน้ำร้อนก็อร่อยแล้วนะคะมีให้เลือก3สูตรตามสไตล์ค่ะสูตรที่1คือสูตรคลาสสิกแพ็กเกจแดงหอมกลมกล่อมขายดีตลอดกาลไม่ต้องคิดมากถ้ามีซองแดงคือใช่สูตรที่2ค่ะเอสเปรสโซ่
อืม
เป็นเอสเปรสโซ่ roast แพ็กเกจสีเขียวนะคะอันนี้จะคั่วเข้มหอมเต็มรสชาติเลยแล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะ Black Rose เป็นแพ็กเกจสีดำอันนี้เข้มสุดๆไปเลยสำหรับคนที่รักความเข้มข้นคอกาแฟตัวจริงคั่วสุดเข้มสำหรับคอกาแฟตัวจริงมาให้นะคะซึ่งเนสกาแฟก็พร้อมเสิร์ฟกิจกรรมดีๆให้ติดตามกันต่อเนื่องตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีด้วยเพราะว่าภายในงานวิ่งเนี่ยเขาเสิร์ฟตั้งแต่แรกเริ่มจนจบเลยส่วนทั้งปีนี้กิจกรรมมีอีกมากมายคุณผู้ชมรอติดตามได้เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส
อืม
ด้วยเนสกาแฟเรดคัพค่ะ
ครับ
แค่อ่านกลิ่นก็
เนาะ
คลุ้งมาแล้ว
อยากได้สักแก้ว
ครับพักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยวไปเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งเชื่อเรื่องนี้ไหมเรื่องกรรมให้เชื่อไว้ก่อนเลยรอบนี้เขมรโดนกรรมตามทันเพราะอยู่ดีๆจุดไฟเผาตั้งใจว่าจะอำพรางสายตาทหารไทยแต่กลับกลายเป็นกรรมตามทันเพราะรอบนี้ไฟลามคลังแสงแรงขนาดไหนระเบิดกระจุยกระจายฮะ
ข้างกระสุนแตกครับข้างกระสุนแตกครับ
วันดีๆขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับแก้วนี้ก็พอ
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง S26 Omega Plus
Ford Everest สมรรถนะแรงด้วยโหมดการขับขี่ 6 โหมด สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับห้องโดยสารกว้าง ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง New Year New Ford ลดสูงสุด 200,000 บาท วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ที่โชว์รูม Ford
มีการจ่ายเงินจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับก็แบรนด์ใจถึงจ่ายครึ่งให้เลยอย่างคุ้มเพียงซื้อแบรนด์ เพิ่มเพื่อนสแกนเลขในขวดคืนจริงดีจังแบรนด์คนละครึ่งวันนี้ถึง30 เมษายนนี้
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงินสมัครง่ายอนุมัติไววงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทกู้เงินอุ่นใจกู้ได้ที่ Promise
บางอย่างก็ต้องทำเป็นคู่ เหมือนพอดีบักเก็ตพอดีสำหรับ 2 คนเพียง 199 บาท ถึง 25 มีนาคมนี้
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะเทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้นจึงป้องกันฟันผุได้ดีดูแลทั่วถึงทั้งช่องปากแม้ใช้แค่นิดเดียวเราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
เพราะวัยของผมต้องเจอกับเรื่องท้าทายตลอด
ไมโลผสาน3คุณประโยชน์มีนมโคโกโก้มอลต์เติมช่วงเวลาดีๆ
ให้พวกเราดื่มไมโลแล้วลุยเลย
เป็นตัวเองแบบใหม่ ใหม่เลือก ดีแคชเนื้อครีมเข้มข้นผสานวิตามินอ e และว่านหางจระเข้ด้วย 25 เฉดสีผมธรรมชาติ ผมสวยได้ทุกลุค ดีแคช Master Mask เฉดสีธรรมชาติที่เป็นตัวเองได้สุด
รางวัลต่อไปลุ้นรวยทองกับเนสกาแฟ Blend and Brew ดื่มทุกวันได้ลุ้นทุกรอบ
ทุกวันที่ 1 และ 16 รวม 4,000 เส้น มูลค่ารวมกว่า 30 ล้านบาทปี 2 ซองเดียวก็ลุ้นได้ ส่งเลย 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคม 2569
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
ซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่
ได้เวลา shine แบบ Night Shade
Superstar
Dark but outstanding
Mysterious but spacious
Thrilling but trusted
Move ไปกับ Yaris Cross ใครก็ใช้ได้
New Yaris Cross Night Shade
ให้ความโดดเด่นขับเคลื่อนเรา
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT รวม 5 สารอาหารและผสม GOS LC Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง HiQ UHT แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
สั่งอย่างติ Shopee ก็ส่งฟรี0 บาททั่วไทย
ถูกแห้งอย่าคิดหลาย
สั่งตา Shopee ส่งฟรี0 บาททั่วไทยถูกชัวร์การันตี ถึง 30 มิถุนายนนี้
คุ้มไวการันตี
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตี ปูไทยรสหมาล่า อร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก ใหม่เลือก ครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่าย ได้สีตรงใจ Hilux Travo Greater Together ซุปเปอร์กาแฟดำ หอมเข้มกำลังดีต้องลอง รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
8:13 นาทีค่ะ คุณผู้ชมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว อันนี้คือสำนวนสุภาษิตไทยนะคะ ที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนกันมาว่า ใครก็ตามที่อยากจะทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจอ่ะทุกนั้นมันจะย้อนกลับมาเป็นภัยถึงตัวเอง วันนี้มีตัวอย่างให้ได้ดูค่ะ เพราะว่าทหารเขมรที่อยู่ตามแนวชายแดน ตั้งใจที่จะเผาเพื่อสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่าง แต่กลายเป็นว่าพระพายไม่เป็นใจค่ะ แม้แต่ลมยังไม่เข้าข้าง สุดท้ายความตั้งใจที่อยากจะให้มันลามเข้าฝั่งไทย มันลามกลับเข้ามาที่ฐานของตัวเอง แล้วฐานของตัวเองซุกซ่อนทั้งลูกระเบิดลูกปืน มันก็เลยตูมตามยิ่งกว่าจัดตรุษจีนอีกค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย ข้าวกระเพราไก่กรอบ KFC วันนี้ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569
8:25 นาทีหน้าจอทีวีฮะตรงนี้เรียกอีกทีว่านี่คือโค้งสุดท้ายเรียกว่าโค้งอันตรายกับแยกวัดใจ โค้งอันตรายสำหรับพวกพรรคการเมืองว่ามันจะไปหน้าไปหลังจะคว่ำตายก่อนหรือเปล่า แล้วก็แยกวัดใจสำหรับพี่น้องประชาชน
วัดใจพวกเรา
มีใจหรือยังในใจมีคนที่อยากจะเลือกหรือยังโค้งสุดท้ายแยกวัดใจ แล้วเหตุการณ์ต่อไปนี้พรรคประชาชนขออนุญาตอย่าเรียกว่าพิธาอาสยามนะ
อุ้ย
เรียกไม่ได้แต่ท่านมากับรถแห่เมื่อวานนี้คุณพิธา มาอุบลมาอ้อนประชาชนคนกรี๊ดลั่นสนั่นหวั่นไหวรถแห่สั่นเลยฮะ